อ่าสุดท้ายนะคะของหัวข้อนี้ครูจะอธิบายกฎของโคไซน์อีกอันหนึ่งนะคะ เอ บี ซี เป็นความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยม แล้วก็มุม C เนี่ยเป็นมุมซึ่งอยู่ตรงข้ามกับด้าน C นะคะนั้นกฎของโคไซน์ก็กล่าวว่าอ่าอันนี้เรารู้สมมติว่าเราหยิบ C มาเป็นด้านนะคะที่เราจะใช้ความสัมพันธ์นี้ก็คือโคไซน์รูตรงนี้ก็คือด้าน C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองนี่ความยาวด้านนะคะลบด้วย สอง เอ บี โคไซน์ C นะแล้วเราอยากจะใช้มุมมุม A ได้ไหมอ่าถ้าอยากจะทราบมุม A ก็ทำได้เช่นกันนะคะเราเอาความยาวด้าน A กำลังสองก็เหมือนกันนะใช้ B กำลังสองบวกด้วยด้าน C กำลังสองลบ สอง บี ซี อันนี้จะเป็นโคไซน์ A นะก็จะกลับกันนิดนึงนะคะแล้วก็ข้อสังเกตการใช้กฎของโคไซน์ก็คือ A กับ B จะมาปรากฏตัวอยู่ข้างหลังอีกชุดหนึ่งนะคะแล้วก็สุดถ้าเราอยากได้ B กำลังสองก็เป็น A กำลังสองบวก C กำลังสองนี่ก็ลบ สอง เอ ซี โคไซน์ B ใช้ได้หมดนะคะส่วนมากโจทย์ โจทย์เรื่องนี้ก็จะเป็นการหาอาจจะเป็นหาความยาวด้านถ้ารู้ความยาวด้านสองด้านแล้วก็รู้มุมหนึ่งมุมนะคะซึ่งจะสลับกับกฎของโคไซน์เมื่อสักครู่นี้นะคะ อะลองดูโจทย์ตัวอย่างนี้นะ โจทย์ข้อนี้อยากทราบความยาว C นะคะเมื่อเรารู้ว่าด้านหนึ่งยาว สิบเอ็ด ด้านหนึ่งยาว แปด แล้วก็รู้มุมที่อยู่ตรงข้ามกับด้านที่เราอยากจะหาเนี่ยหนึ่งมุมนั้นใช้กฎของโคไซน์เลยเห็นไหมการเลือกกฎนะก็สำคัญว่าแบบไหนจะเลือกกฎโคไซน์แบบไหนจะเลือกกฎของไซน์นี่กฎของไซน์เมื่อกี้ต้องมีมุมอย่างน้อยสองมุมที่ทราบใช่ไหมคะแต่กฎของโคไซน์เนี่ยรู้แค่หนึ่งมุมก็พอแล้วก็รู้ความยาวด้านที่ประกอบรูปสามเหลี่ยมเนี่ยสักสองด้านนะคะเพราะนั้นจากตรงนี้ก็ได้ว่า c กำลังสองนะคะเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองลบ สอง เอ บี โคไซน์ สี่อ้าวได้ทุกสะทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วนะก็แทนค่าแล้วก็จบเพราะนั้นโคไซน์สามสิบเจ็ดอาจจะต้องไปใช้เครื่องคิดเลขดูนะคะว่ามันคือเท่าไหร่เพราะนั้นได้ c กำลังสองเท่ากับ สี่สิบสี่จุดสี่สี่ โดยประมาณนั้นค่า c ก็อยู่ที่ประมาณ หกจุดหกเจ็ด หน่วยอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถรู้ความยาวด้านที่เราอยากจะหาได้นะคะทีนี้ประโยชน์ก็โจทย์จริงๆอ่ะก็อาจจะเป็นลักษณะนี้คือเรารู้ความยาวด้านทั้งสองเรารู้มุมที่กระทำระหว่างด้านเมื่อกี้สองด้านนะอยากจะรู้ว่าด้าน C เท่าไหร่อันเนี้ยเป็นโจทย์ที่เราอาจจะเห็นได้จริงนะจากชีวิตประจำวันเราก็ได้นะคะ หรือตัวอย่างนี้ก็เช่นกันนะ อันนี้ก็จะคล้ายกับตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ แต่ว่าเราจะเลือกกฎอะไรอีกนะคะ ก็ดูที่โจทย์ข้อนี้บอกว่ามีความยาวด้านทั้งสามของสามเหลี่ยมมาให้ อ้าว อยากจะทราบมุม C ขึ้นมานะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของถ้าเราทราบมุม C อาจจะหยิบมุมตรงนี้ไปคำนวณอะไรบางอย่างก็ได้นะ เพราะนั้นถ้าจะใช้กฎถามว่าใช้กฎของอะไร รู้ได้ไงว่าใช้กฎของโคไซน์ก็เพราะว่าเรารู้มุมแค่มุมเดียวใช่ไหมคะ นั้นเอาค่ามุมตรงนั้นที่เราอยากจะรู้เนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของตัวแปรเราก็จะได้คำนวณออกมา เพราะนั้นในที่นี้นะคะมุม C ก็คือมุมที่เราอยากจะทราบ เพราะนั้นเราจะใช้ด้าน C คือแปดนะ C กำลังสองนี้ก็คือแปดกำลังสองเท่ากับเก้ากำลังสองบวกห้ากำลังสองลบสองคูณเก้าคูณห้าคูณด้วยโคไซน์ C นั้นพอ calculate หรือคำนวณออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ได้ค่า C โคไซน์เนาะ ได้โคไซน์ C ออกมานะคะ ก็คือติดลบ มีลบสี่สิบสองนะ แล้วก็หารด้วยลบเก้าสิบ เพราะนั้นสุดท้ายโคไซน์เป็นบวกนะคะ ก็คือสี่สิบสองหารด้วยเก้าสิบ อยากทราบมุม C นะคะ ก็คือหา arc cos ของ สี่สิบสอง ส่วน เก้าสิบ ก็ตกอยู่ที่ประมาณ หกสิบสองจุดสอง องศานะ อันนี้ก็ได้หน่วยออกมาเป็นองศานะคะโดยสรุปนะคะ ก็นอกจากเอกลักษณ์ตรีโกณแล้ว เราก็ยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับกฎของไซน์แล้วก็กฎของโคไซน์อีกนะคะ ซึ่งประโยชน์ของมันเนี่ยก็ใช้แตกต่างกันนะคะ โดยทั่วไปกฎของไซน์มักจะต้องทราบสองมุมเป็นอย่างน้อยนะคะ ส่วนกฎของโคไซน์เราทราบแค่มุมเดียว แต่ว่าเรารู้องค์ประกอบของด้านสองด้านนะคะ เพื่อที่จะหาด้านที่เหลือ อย่างนี้ก็จะเห็นว่าทุกอย่างจะเกี่ยวข้องกับสามเหลี่ยมซะส่วนใหญ่นะคะ ก็ขอให้นักศึกษาเลือกที่จะหยิบไปใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอกลักษณ์ตรีโกณ ไม่ว่าจะเป็นกฎของไซน์หรือโคไซน์ก็เช่นกันนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ครูก็ขอจบการบรรยายนะคะ ในหัวข้อที่เจ็ดนะคะ เรื่องฟังก์ชันตรีโกณไว้แค่นี้